สัญญาณเครื่องมันไม่ได้เลยนะ
ลองดูไง
ไม่ได้หรอก
เพราะตอนนี้ นะ
มันเป็นดีแท็กใช่ไหมล่ะ
ใช่
อันนี้มันคอได้แล้วได้แล้วเกี่ยวด้วยเกี่ยวด้วย
ได้ปะเนี่ย ต้องเกี่ยวด้วย
เห็นว่ามาแล้วเห็นปะ
มายัง
สัญญาณเครื่องโอ้
โหแล้วไม่เอาเครื่องแต่ทีแรก
ต่อเลยเดี๋ยวมาต่อ
ปึ๊บ เอามาแล้วค่ะฝากแชร์หน่อยฝากแชร์หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงอันนี้ลูกค้ามาหรือเปล่า
เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
อย่านะ อย่ามาตอนนี้นะแอนรับน้องนะแอนบอกไว้ก่อนนะแอนรับหมดเลยนะใครก็รับหมดเลยนะเฮ้ย เนี่ยเห็นไหมกระมงกระหมาแอนก็ไม่ได้เว้นนะนี่กระหมายังไปกัดกับมันอีกนะ
เอามาแล้ว
เอามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่เอามาดูคันนี้คันนี้ยังไม่ได้ลองคันนี้ไม่ได้ลองแม่บอกว่าถ้าไม่ได้ลองแม่ไม่ให้กลับนะลูกกลับบ้านอยู่แล้วแม่บอกว่าไม่ได้ลูกมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่าเทียมกันลูกมันต้องลองให้ได้ทุกคันอันนี้เป็นรถของ
เบียร์ครับช่างเบียร์
ช่างเบียร์ก่อสร้าง คือช่างเบียร์เขาทำก่อสร้างจริงรับสร้างบ้านรับตกแต่งบ้านนะคะรับแบบ renovate บ้านประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่ก็ถ้าดูผลงานดูง่ายๆดูจากอู่นะคะอู่นี้เขาก็เป็นคนทำเองแน่
ใช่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 
ดูได้นี่เลย
อันนี้คือ
นี่คือการขยาย
ทำอู่แรกกับการทำรถเลยใช่ไหมคือตัดกันเลยฮะ
นี่ค่ะก็คือถ้าคุณอยากจะได้อู่แบบนี้นะคะคุณก็มาทำรถให้เขา อ่ะคันนี้ทำอะไรไปบ้างเมื่อกี้ลอง 2,500 ไปแล้ว
ก็สวยงามเก็บสายไฟตาม step ทั่วไปครับเก็บสายไฟหัว fitting ไปพวกนี้ทำสี
เก็บสายไฟหัว fitting ที่สำคัญนี่เมื่อกี้แอนเตอร์พูดถึงสายไฟนี่มาดู เขาช่างในป่าก็จริงแต่ดูการเก็บสายไฟโอ้ไม่ธรรมดานะอุปกรณ์นี่เห็นไหมนัสเซอรี่หรือว่าแบบหลายๆอย่างดูสายค่อนข้างจะละเอียด
คือเขาบอกว่าเขาเป็นอู่ที่อยู่ในป่าไงเขาก็เลยเปิดร้านตัวเองเลยจะได้ไม่ต้องซื้อที่อื่น
เออถูก
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี่ร้านอะไรเขานี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ชมหน่อยไหมไปชมหน่อยไหม
เออ
มี ไม่ต้องไปที่อื่นที่นี่ก็มีของครบเหมือนกัน มีครบทุกอย่าง
แล้ว แบ่งไหมสมมติว่าแบบมีอู่แบบใกล้เคียงแบบ
อยากจะมาซื้อ
ซื้อราคาส่งได้ครับราคา
ราคาส่ง
มีครับมีราคาส่งให้อู่
ได้ ราคาส่งก็มีนะคะมาได้เลยนะคะนี่เขาเลือกใช้แล้วของดีๆ HYB ก็มีทำไมอาการเป็นไงเปิดแต่กล้องอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะสัญญาณดีปุ๊บแบตจะหมด
เอา
<laughs> ชีวิต
คืออันเตอร์ไลท์ไปแล้วนะคะอันเตอร์ไลท์ไปแล้วแล้วทีนี้แม่บอกว่าหนูลูกหนูจะมาลองรถแค่คันสองคันไม่ได้ลูกถ้าเขามาให้หมดเราต้องลองให้หมดนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวรีบไปดูบล็อกเครื่องอันนี้เป็น 3,000 ละ
ครับผมเครื่อง3,000เทอร์โบ F5
เทอร์โบ F5 map ด้วยสเต็ป
12,000ครับ ครับดีแม็กซ์
12,000 วิ่งกันสนุกสนานเลย
คือถ้ารถเริ่มทำเครื่องซิ่งแล้วเนี่ยเรา12,000ได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถแข่งแบบเต็มๆก็คือ
25,000
20,000
25,000ครับ
25,000 25,000 step รถแข่งค่ะถ้าหลังถนนมี step เดียวแล้วก็เริ่มต้น 4,500 4,500 คือ map ธรรมดาขับรถแบบ
ป้ายแดงเลย
คัดไม่ลื่นอ่ะ
ไปแดงเลย
คัดไม่ลื่น
2020อ่ะคลัตช์ไม่ลื่นอ่ะแต่ว่ามีชุด 9,900 โปร 9,900 โปร 9,900 คืออะไร
มีสำหรับ1.9นะครับ
ค่ะ
มีแก้วาล์ว
แก้วาล์ว
remap
remap
PDGR
โอดีจา
วัดบูธครับ
วัด boost
อุ้ยสี่ห้าอย่างกันนะ
สี่ห้าอย่างก็คุ้มอ่ะคุ้มเรานะไม่คุ้มช่าง
ครับผม
ไปค่ะช่างคะเราไม่พูดร่ำทำเพลงช่างเบียร์คะแอตเตอร์ขออนุญาตลองนะคะค่ะ
ไม่ต้องแล้วล่ะผมบอกไม่ต้องขอแล้วล่ะ
ไม่ต้องขอแล้วแหละขอเป็นพิธีเขาเรียกว่าขอเป็นพิธี นี่นะคะก็ข้างในก็สวยๆเลยนี่พี่เขากลัว ลงเมื่อยเขาเตรียมเบาะไว้ให้ด้วยเอาช่างขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวลองก่อนไป มาใหม่แล้วบอกกำลังใจแฮนเตอร์หน่อยโอ้เป็นกำลังใจหน่อยแม่บอกให้ทำเตอร์ก็ทำ แม่บอกให้ไลฟ์เตอร์ก็ไลฟ์นะคะไม่ได้ต้องมาลองให้นิดนึงเขาบอกว่ามาแล้วไม่ลองไม่ได้นะคะ คนลั่น ลั่นมาก นี่นะคะนี่นะคะนี่เพิ่งมาเดี๋ยวโดนแอนเตอร์แน่นอนเดี๋ยวโดนแอนเตอร์แน่นอนเพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยโดนแอนเตอร์แน่นอน กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกลับมาเจอกันเดี๋ยวขึ้นด้วยรีบกดไลค์กดแชร์เลยนะรีบไปนะแบตจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวนั่งด้วยเดี๋ยวลอง F5 หน่อย ลอง พาดูได้คันเดียวคันเดียว โอ้โห ช่างคะเอาแบบว่าเกียร์สองเกียร์พอนะเพราะมันเป็น F5 นะ ไม่ต้องแบบหนักมากนะคะ โอ้ยหัวกระแทกเบาะเลยอะเอาพูดจริงๆ มันดึงดีมาก มันมาแบบโหเกียร์มาแบบเกียร์ต่อเกียร์เลยดีมากนะคะ โอ้ยเอาเบอร์โทร นี่เดี๋ยวเตอร์ขึ้นเบอร์โทรช่างขอดให้ถ้าใครสนใจมาได้เลยนะคะนี่เอา Facebook ด้วยนะคะอ่ะ ไปหนึ่งรอบ ไอ้แย่ อ๋อพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะถึงกูแล้วค่ะ เอาเบาๆเอาเบาๆเอาบางๆไม่ต้องรักกันเยอะก็ได้นะคะใครสนใจก็ inbox มาหาช่างขอดได้แน่ เหลืออีกหนึ่งคัน ไททันแหละ ไททันเขาแหละเป็นไงคะอันนี้คือเกียร์อะไรนะช่างขอด
อันนี้เป็นเกียร์ โอเอครับ
เป็นเกียร์ OS นะคะมันก็จะอันนี้นิดนึงเฟืองท้ายบอกได้
ครับผม
แหมบอกให้ขับแต่เมื่อกี้ท่อขาดเลยเห็นไหม
ไหม เหรอ
<laughs> ท่อลากมาเลย
ใครเล่นน่ะ ไม่เกี่ยวนะ
เออพี่เออ
ไม่เกี่ยวนะพี่โอเคนะ
แรงบอกไม่รู้
ท่อขาด
ท่อขาดเลย
ท่อขาดไปเลย
พ่ออยู่ไหน
ท่ออยู่ข้างใต้
ห้อยอยู่ข้างล่างเนี่ย
พ่ออยู่ไหนเอาดู แรงหรือเปล่าไม่รู้
นี่ไงห้อยเลยเนี่ย
โอ้ ไอ้แกรกแกรกแกรกเตอร์ไม่รู้
ไฟแลบมาเลย
เตอร์ไม่ได้ทำเตอร์นั่งเฉยๆ ใครสนใจมาได้เลยนี่ step นี้โทรมาคุยกันจะ map หรือว่าจะมาเขาเรียกว่ามาดูแลรักษาบำรุงได้หมดจะเป็นน้ำมันเครื่อง
ครับผม ครับผม สวยงามแต่งสวยงามก็ได้
ได้หมดอ่ะแล้วขอไปอีกหนึ่งคันได้ไหม
ได้ครับ
ก่อนไปโอ้โห
เฮ้ยเอาอีกเหรอ
เฮ้ยฝากกดไลค์แชร์ก่อนเฮ้ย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 นี่ทันทีรอบสองแล้วนะ
พี่บอกหุย
อันนี้เป็นเครื่อง456
ได้ครับ
ไททันเลยตรงรุ่น
ไททันที่ไฟดีแม็ก
ทำได้หมดนะไม่ใช่ว่าทำได้แค่แบบดีแม็กเชฟ
เจ้าของรถบอกเมื่อกี้กูกลับบ้านก็ดีอ่ะ
อย่างเดียว เจ้าของรถบอกกูไม่น่ามาเลยกูไม่น่าเลยนะคะอ่ะนี่ทำอะไรมาบ้างช่าง
ก็เป็นชุดไฟดีแม็กครับ
เป็นชุดไฟดีแม็ก
ครับผม
เป็นเครื่องตรงรุ่นอุ้ยดูเขาใช้ของดีนะ
ก็
ดู อุ้ยร้อน คันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะแอนเตอร์ลองมาแล้วนะคะแต่ว่าลองไม่ครบนะอันนี้ให้ดูถ้าทำอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกใช้ของครับใช้อยู่แสนกว่าบาทนะครับ
แสนกว่าบาท
ครับผมเพราะว่าไททันมันต้องทำแก้น้ำดัน
ก็ แกน้ำดัน
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นเป็นชุดไฟดีแม็ก
หลักๆเลย แล้วเป็นชุดไฟดีแม็ก
มันจะทำเหมือนกับทำเยอะมากกว่ารุ่นอื่นนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ก็แบบอันนี้เทอร์โบ
เทอร์โบเป็น48ครับ
48นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัวรถต้องให้ดูตัวรถนี่ได้นี่เห็นไหมห้องเครื่องก็จะสวยๆนี่ดูตัวรถนิดนึง แน่อันนี้โลโก้เนี่ยถ้าจะมีต้องมีทุกคันเลยนะ นี่ช่างในป่าเฮ้ยสวยนะคันนี้สวยคันนี้สวยแอนเตอร์ชอบ ทรงสวยมากนะคะ หล่อหล่อหล่อมากเจ้าของรถก็หล่อเขาบอก แน่ อ่ะ ขอฟังเสียงเครื่องได้ไหมคันนี้
ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยหันไปมองหน้าเจ้าของรถโอ้โห
พี่ร้องโอ้โห
อันเตอร์ขอฟังเสียงคันนี้ขอฟังเสียงขอฟังเสียงแล้วก็เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้เตอร์หน่อยมา จะกลับบ้านอยู่แล้ว นี่ ขออีกทีได้ไหม แป๊บหนึ่งนะคะขอแป๊บหนึ่ง นี่ขอฟังเสียงอีกรอบ เอ้ยไม่ไป ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปเหรอ
เอาบอลอย่างเดียวพอแล้วคันนี้ไม่ไปแล้วคันนี้ลองแล้ว พอ โอ้ยพวกจะไปอย่างเดียวดับเครื่องเลยไม่เอาเดี๋ยวติดเครื่องแล้วเดี๋ยวไปไม่เอาไม่เอา ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วนี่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 ค่ะ นี่
แล้วจะไปได้เทอร์โบคู่กับผม
พลังกล่องเลยอ่ะอันนี้เป็นเทอร์โบคู่
นี่เทอร์โบคู่ก็มีนะปั๊มสาย
อ๋อเทอร์โบคู่ก็มี โอ้ยดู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 อ้าวนี่เทอร์โบคู่ก็มี
ไปนั่ง feel เทอร์โบคู่ข้างหน่อยไหม
ไม่ไป ไม่เอาแล้วแบตจะหมดแล้วไม่ใช่อะไร พักเถอะ นี่นะเกรงใจแม่นะแม่อุตส่าห์แบบเดินมาจะกลับบ้านอยู่แล้วเชียวแม่บอกให้มันหนูลองไม่ครบอะลูกแม่คะหนูขอพักแบบ
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเจ้าของรถเขาน้อยใจไม่ไปหน่อย
จริงเหรอ ใครอะ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถขับปะล่ะ นี่ของพี่ใช่ไหมคะ เอาทำไม เอาชี้ให้ไปใช่ไหม เอา
ไปสักหน่อย
สักเกียร์เอาโอ้ยกลัวน้อยใจกันอีกตายแล้วกู ไปค่ะ โอ
ขึ้นเลย้พี่ขึ้นรถเลย
ขึ้นหน้ารถเลย
อันนี้เราปั๊มสายนะ
อารมณ์ปั๊มสายเอาขึ้นก็ขึ้น
เอาขึ้นเลยดูดิจะดึงขนาดไหน
โอ้โหแล้วดูว่าอันนี้มันเทอร์โบคู่นะช่าง
อ้าว
แอนอุตส่าห์แบบขอให้ไม่ติด นี่นะอันนี้ก็ลงปั๊มสายดูเจ้าของรถบอกลองให้หน่อยแอนเตอร์ลองให้หน่อยนี่นะคะข้างในก็ยังเป็น body เดิมๆอยู่สวยสวยนะ สวยอยู่นะคะ โอ้ แหมถนนก็เต็มใจเป็นใจแล้วเกินรถไม่มีมาเลยเหมือนกัน นะคะ อ่ะ เอาเบาๆเบาๆเด้อ อุ้ยได้อยู่นะ นี่เขามีวันบูธ2ตัวนี่เป็นเทอร์โบลูกแรกลูกที่2นะคะไม่เป็นไร พี่คะแอนเตอร์ลองให้แล้วนะคะแต่แอนสกิดช่างพอร์ตไว้ว่าไม่ต้องเต็มเพราะว่าเทอร์โบคู่มันน่ากลัว คุณต้องเข้าใจว่าเวลา boost มาเนี่ยมันมาน่ากลัวนะ เวลาดึงก็นิดนึง แอนเริ่มกลัวเทอร์โบคู่ถึงแอนจะมีเทอร์โบคู่แอนเตอร์ก็ไม่ได้ชินทุกเรื่องนะคะ นี่นะคะ มุมสวยมุมสวยที่นี่ใครจะมาได้นะคะเดี๋ยวเตอร์ขึ้นเบอร์โทรช่างขอดไว้ให้อันนี้เบอร์โทร นี่เฟซบุ๊กนะคะติดตามได้อ่ะ เอาเบาๆเอาเบาๆเอาเบาๆเบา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 นะคะเบาๆ
เนี่ยเสียงโบคู่
มันฟริ้วมันฟริ้ว เบาๆเบาๆ ยกเหยียบยกเหยียบ ให้ดู feel ให้ดู feel มันก็เป็นประมาณนี้พอได้เรื่องนะนี่นะ ข้างในภายในแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะเขาก็มีชุดแต่งนี่อันนี้คือ
วัดอุณหภูมิไง
วัดอุณหภูมินี่โอ้ทำครบอ่ะ มีครบเลยนะคะพอนะคะเตอร์ขออนุญาตพอนะคะไม่ไหวนะคะถ้าเล่นทุกคันนี่ยังมีข้างในอู่อีก 3-4 คันใช่อ่ะช่างขอดฝากนิดนึงอยู่ที่ไหน
อยู่มวกเหล็กสระบุรีครับผม
ใช่ถ้าใครสนใจเบอร์โทร
ติดต่อผมได้ครับผม
093
6965589ครับ
ด้านล่างค่ะเออช่างขอดค่ะ Facebook ค่ะ
อูตะคอร์ดโมอัพสระบุรีช่างในป่าครับ
นี่ติดตามได้นะคะมาดูได้ทำรถมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ปี
ครับผม
เตอร์พูดอย่างนี้นะคะ
ครับ
ผลงานในสนามมี
ครับ
รถบ้านมี maintenance รถดูแลรถได้หมดไม่จำเป็นต้องมาแต่งแข่งอย่างเดียวหรือแต่งสวยอย่างเดียวดูแลรถเราก็รับทำ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม service พื้นฐานได้หมดครับผม
ฝากด้วย อย่าลืมโปรโมชั่น
ครับผม 9,900 สำหรับ 1.9 นะครับแก้วาล์ว UGR remap วัด boost
ถ้า remap อย่างเดียว ETH
4,500 ครับ step เริ่มต้น
step เริ่มต้น
ครับผม
ถ้า step แบบว่าหลังถนนตึ๊ดๆเลย
ซิ่งๆหน่อยก็ 12,000 ครับ
12,000 รถแข่ง
25,000 ครับผม
แอนเตอร์ไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
อ่า